วันนี้เราอยู่กับเฮียเอ๋อพาตกนะครับ อยู่ที่บ่อโรมี่จังหวัดเชียงรายนะครับ มาตกป่าสวายเล่นง่อมครับห้อนอากาศห้อนขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ หน้าสิงห์ปาร์คครับ วันนี้ โฆษณาร้านให้คุณพ่อม ได้การรถกันฮะ <laughs> ได้การสวนรถกันฮะ ง่อมง่อมเงาเงาผู้ใหญ่อยู่บ้านครับ มา นั่งตกป่าสวายเล่นครับ มาเอาชิงเงินรางวัล สองพัน บาท ครับ เดี๋ยวถ้ามีอารมณ์ได้อย่า แรงนี้อาจจะมี battle ครับ battle อาจจะมี battle ครับ ท้าท้าตก ท้าแข่งครับไข่ก้านให้โดดน้ำแต่ต้องเดี๋ยวต้องถามมันนี่ก่อนนะถามครูต่อสู้กันครูต่อสู้ไปไหนมุ่มเดี๋ยวนี้ นะครับตัวน้อย เอาไปแข่งน้ำส้มเหมาะนะครับ ไข่เข้าถ้าไข่เข้ามาพอกับพอผมจะแค่อู้นักนั่งจอมเบสดีกว่า
ไล่สดนะ
มาได้สดครับ
ขายคลิปได้
ครับ ห้องการตีจุ๊บ ตะกัว คอเบ็ดและอาหารนะครับของห้องกับเมืองบ้านเขาห้องว่าตีจุ๊บครับบ้านผมห้องตีจุ๊บแต่กรุงเทพห้องตียำหัว จุ๊บนะครับ นี่ วันนี้เขาเล่นปลาสองกิโลครับสองกิโล เงินรางวัลสองพันบาท สองพันมั้งเหรอ
พัน
พันหนึ่งแหละ
ภาษาใต้พันปัจจัยพัน
ปลาใหญ่พันหนึ่งปลาไส้พันหนึ่งปลา ปลาไส้นำไปแล้วเจ็ดกิโลไปครับ ปลาบึก แต่ผมจะเอาขึ้นมาเป็นปลาหมึกเดี๋ยวกัน ได้สองพันเลยให้เป็นได้ปลาหมึกนะ สาวๆเซิร์ฟร้านนี้ก็งามขนาดนักแต่ละคนเนี่ยมาแอลได้ครับร้านโรมี่นี่ เปิดปิดวันอังคาร เอาวันจันทร์ไงโอ้สมาร์ท แต่ใครจวนอูเปิดจวนเปิดอูอย่า แสดงวันผูกปิดผมต้องนะ หน้าสิงห์ปาร์คครับบอลโรมี่อยู่หน้าสิงห์ปาร์ค กาแฟชาเหมาะ กับข้าวก็ล้ำแต่ผมมันก็กินซักเตือ กูเล่นไม่ได้ ไข่ง่อม ไข่ง่อมไข่เงาอยู่บ้าน ไข่ง่อมไข่เงาก็อยู่บ้าน ถ้าไข่อยู่แถวเชียงรายก็ง่อมเหงาก็มาได้ครับบอลลมมีอยู่หน้าสิงห์ปาร์คนะครับ ใน Google Map มีครับ ลอมี่ เป็นการชิงรางวัลของแต่ละเดือนครับตอนนี้สิ้นเดือนเขาจะมาเอาเงินรางวัลนะครับ จะนับตั้งแต่ต้นเดือนครับ บาทสองกิโล เบ็ดแค่หนึ่งคันคันละหนึ่งร้อยบาท เมื่อกี้หันเขาได้ไปหนึ่งตัวละสองกิโล เต็มเข็ม วันนี้แล้ววะ ที่สองกิโลไปหนึ่งตัวแล้วนะ พี่ฟังฟังไฟแต่พี่เอามาก็ขอไปผมก่อน ตอนไหนนะ
หิวหางมา
หนึ่งเก้าเก้าเอ้ยว่าละ จังไหมจังไหมเหมือนกัน
หิวหางไปเหมือนกันอ่ะ ถ้าตุ้มหัวไปก็
มา แบทเทิลกับผมก่อนเนี่ยผมท้ายคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวบึ้มแรงบ่
เพ่อะมันกินเพ่อะ
บึ้มแรงบ่
ไปไหน ก็เอาเนี่ยบอกว่าแบงให้เปิดแล้ว
ตะกี้บอกจ้างป้อกันนี่
แล้วให้กี้อย่างบอกอันนี้
ถ้าจ้างป้องจ้างจ้างป้อกันได้สี่โลพอดีอะ
ฟังได้ไหม ฟังได้ไหม ฟังได้ไหม
อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ เราต้องการปลาสองกิโลครับ โอ้
เอ๊ะมีขนมปังได้ครับ
มีอยู่ในถุงไม่เป็นไรเขาแหละ สีจุ๊บสีเต้นนะ
เอามาหน่อยเดียวนี่ เจ้าอาจจะมาสักกำ
แห้งหน่อยนะ
ไม่เป็นไร ขนมปังคุณคุณ บ้าน
ที่ไหนอ่ะ
บ้านไอ้บี้ไหมเนาะ
ไม่รู้
ก็มันลูกบ้านผมมา
โอเค เดี๋ยวใส่ไปแฮมจะกลับไปกันกันจะไอ้มดกับไปเอาสดตัวก็ได้ใส่ไปเลย
ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเดี๋ยว
ไอ้ยะ สองลูกก็มาพอแล้วมันใจน้อยมาเฮ้ย
ถ้าบ้านไอ้บี้นี่เอาบ้านผมมา
นะ น้อยกันน้อยนะ นักอยู่
ไอ้กี้หิ้วห่างไปแล้วไปกำที่ปุ่มพอมีสักอย่างแทนเฮ้ยเนาะ
สองแปดน้อยนะ ปล่อยครับปลาไม่ถึงไซส์เราปล่อยครับ ฝ่ามือผมไม่สามารถจังไปกิโลได้นะ ใช้ความชำนาญครับในการตกปลา ดูบ่อยๆ เดี๋ยวเขาจะหู้ได้ปลาสองกิโลเขาจะมาเก่งแต่มันใช้ความชำนาญครับผมมีใครเก่งนะครับอยู่ที่การชำนาญ ถ้าคนแบบเก่งแต่ปลาสองโลกับว่าน้อยปล่อยอยู่อย่า นะครับ ม่วนแต่ สายแข่งนี้บ่ต้องรอครับบ่เหมือนสายอ่างครับ สายอ่างนั่งเบียร์มดขวดก็ยังมาหักเลือดครับ สายแข่งนี่ ฝั่งปุ๊บถือเบ็ดท่าเลยครับ มีแห้งมาได้งัดไป รอบนี้จ้าวะรอบนี้จ้าวะเสียง มีตัวบ่า ไม่มีตัวครับ แข่ง ใครอยากตกปลาใครอยากให้ผมสอนตกปลาบอกครับ บอกให้ผมจะสอนครับ ถ้าสอนตั้งคลิปแม่มันจะหู้เรื่องมันต้องมาเลย ต้องมาตกด้วยกันเลย ตกฟรีครับ สอนฟรี เงินไม่เอาแต่ขอหนึ่งเมา เฮ้ยยะมันมีตัวอะไรวะ เต็มเข็ม บ๊ายบาย